ครับวันนี้ซิ่งห้าอยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชสนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เป็นงานเดี๋ยวทำดีเจช้างว่าแหมวันนี้เป็นงานอะไรครับ เป็นงานอะไร
<laughs> เป็นการแสดงโขนพระราชทาน
แล้วสวัสดีพี่ดีเจช้างก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่วันนี้เป็นงานอะไรครับ
เป็นการแสดงโขนพระราชทานครับ จากโรงมหรสพหลวง เฉลิมศาลาเฉลิมกรุงจากกรุงเทพมหานคร
นี่มาจากกรุงเทพหมดเลยเหรอ
ครับ
แล้วไม่ค้นมาเป็นคันรถตู้ครับ
มาเป็นรถบัสเลยครับ
จริงไหม
100 กว่าชีวิต
โอ้โหถึงคนนี่สิงห์ชอบแล่มากนะครับหญิง
ครับ ชายเป็นนางลุงโคนนี้
ชายไม่จะ
นางโคน
ไม่ชาย
ไม่จ่ายนะครับ
คนที่เขาทำบอสกันทำเทวมานี่มานังเอาไม่ใช่ภายในงานมีแก่คนอย่างเดียวไหมวันนี้
แมโนรา มีนิทรรศการเกี่ยวกับโคนแล้วก็มีสินค้าโอท็อป ของจังหวัดนครศรีธรรมราช
อ๋อมีสินค้าท็อปด้วยนี่แสดงว่ามีพ่อค้าแม่ค้าชาวจังหวัดนคร
มันเราสามารถเกรงทำไปท้ายรายการแล้วก็เกรงชิมฟรีได้เลยตัวเดียวใจ
<laughs> ซึ่งนี่เริ่มแสดงกี่โมงครับ
1 ทุ่มตรง
1 ทุ่ม
รปภมาจับใครทำอะไรผิดมั้ง
ครับครับพี่
พี่ช่วยประกาศให้หน่อยทีรถมันขวางทางอยู่รถเจ้าหน้าที่เข้าไม่ได้
อ๋อได้ครับได้ครับพี่ได้ครับ ได้ครับ
รถเราไม่เลยก่อนที่
1537รถผมนี่วะ
มัน
ระบาดมาไป
ใช่อะ
ไม่อยู่แล้วคนมาก
คนมากัน
อู้ผู้ชมอู้แต่วันนี้เยอะมากเลยครับเมื่อกับรวมตัวกันเขาเรียกว่าเมื่อเป็นวันเมียผู้ใหญ่บ้าน รวมตัวใส่ชุดไทย มารำวงพร้อมๆกันตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้าเขาเรียกว่าเป็น มันเหมือนกับแบรนด์พ่อค้าแม่ค้ายนะครับแล้วก็สินค้าโอท็อปของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็
<laughs> นี่เก่ง แต่งชุดไทยมาชัดกรอเรียบร้อย
อะไรนะ
ชัดกรออย่างนี้
ถูกเนี่ยห่วงเห็นไหมเห็นห่วงไหมนี่เห็นห่วงไหม
ครับ
เนี่ยมาเดี๋ยว
จังหวัด
มา
ซึ่งเอาได้ตำรวจล้อ
จะยังมึงน้อง
ที่2คือที่จังหวัด
บ้าเลย
ครับและรอบนี้
สวัสดีครับ
วันนี้
อุ้ย
ศรีธรรมราชมีท่านนายกนะเทศบาลนคร
ทำคำเดียวสั้นๆกินอะไรกันไป นี่ก็น้องเติร์ดจากโรงเรียนนี่ต้องมาพลื้นนี่
ประธานนักเรียน
เป็นประธานนักเรียน
มันพาเพื่อนมาเลยเขาพามาเป็นพันๆคนเลยนี่วันนี้
จริงไหม
มาเลยคน
โอ้นี่ถือว่าคลืนมาก
คือคืนที่สุด
มาทำไมนะ
วันนี้มาเลยคน
ไม่มาทำไมได้
มาเลยคน
ไม่นี่มาทำไมได้นี่
เลยมาทำไรล่ะ
มาถ่ายรูป เดี๋ยวเพียนจะเข้าไปกินข้าว แล้วบ้านจะลงไป
โอ้
ตรงนี้คือจุดข้องโอท็อปจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับมีอะไรบ้างที่เป็นจากของจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ที่เพียนแล้วมีอยู่อย่างหนึ่ง
ไอ้ได้บ้าง
ยุ่งน้องยุ่ง
ยุ่ง
เอ้ยตัวเตาเมฆไอ้ควัก
มันอยู่ต่างจังหวัด
ครบเลยอะไรแก
โอ้น่ากลัว
ครบเลยไปเดี๋ยวเราไปเลยของโอท็อปจังหวัดนครครับมีอะไรบ้างครับใช่ครับ อันนี้ของดีแน่นอน <laughs> จริงไหมครับ ชิมทั้งขวดไหม
ได้ครับอันไหนก็ได้
อันนี้เป็นของ
ของอำเภอเชียรใหญ่ครับ
นี่ผมคนเฉียนใหญ่
ต้องลอง
อยู่การาเกต
บ้านเตนเลยนี่ไว้นี่
อะไรนะครับ
ไว้นี่การะเกดครับ
เอานี่มาจากการาเกตโอ้นี่ผันพื้นนี่จิม นี่เป็นของดีบานผมแสดงว่า
ใช่ครับ
ทำจากอะไรครับอันนี้
มันมีมังคุดมีสับปะรดกระเจี๊ยบแล้วก็ลูกจันทร์
เป็นไวน์ผลไม้จากอำเภอเฉียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเดี๋ยวให้ผีสิงห์ชิมว่าบอกเดี๋ยวสิงห์น่าจะไม่เหมาะนะครับเดี๋ยวให้ฐานมาชิมให้ฐานมาชิมอันไหนดีครับอันไหนดี
จะแบบไหวว่านหรือว่าไหวฟาดครับ
เอาไวน์ฟาดเอาไวน์ฟาดให้ฐานชิมก่อนมา
เอาไหวฟาดเอามังคุดนะ
ได้ครับ
ถ้าไหวนู่นเดี๋ยวนี้
ไวน์ไหนครับ
ไหวไฟ
อยากไวน์ปลานไหม
แล้วก็ไหวจุดนึงเลย โอ้ริมนักไปหน่อย
เอาครับเอาในท่ามความรู้สึกมันหรือมั้ง
อ๋อ ตามความรู้สึก
กินแล้วถึงรู้สึกมันหรือมั้ง
ที่จิ้มเมื่อกี้ใช่ไหม
ที่ชิมเมื่อกี้
จะมีรสฝาดหวานแล้วก็ เหมือนมีความบ่มได้ดีประมาณนึงเลย อ่า
นี่แบบบ่มได้ดีผมต้องบอกเลยว่าผีก็เป็นคนเชี่ยวชาญมากนะผีก็เป็นเชี่ยวชาญเรื่องของไวน์นะครับอันนี้ก็ไวน์วอร์ด อันนี้ก็จะเชี่ยวชาญเรื่องไวน์วอร์ดนะครับ
ไหววะ
โอเค แสดงว่านี่เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มาคือสิงห์ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆว่าเฮ้ยนี่มีสินค้าแบบนี้ด้วยนะครับส่งเสริมกันนะครับสุราก้าวหน้าครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับ อันนี้เหนียวห่อกล้วยอันนี้จากอำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองภูมิใจครับภูมิใจเป็นคนนครภูมิใจมาก
อ๋อจิ้มได้เลย เขาบอกว่าจิ้มได้เลย
วันนี้นะวันนี้เราถึงไปอยู่จังหวัดอื่นก็ไม่สามารถกรีดคำว่านครศรีธรรมราชออกจากเส้นเลือดเราได้
น่าอร่อยจัง โอ้โหตีเขากิน อ่า
เดี๋ยว5 4 3 2
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับอ๋อ โทษ
แล้วไปไทย
มือไม่ดีเลยนี่ เติร์ดน้องลืมเลยไหม
ตื่นมาเลย
นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
ฮะ
นี่เขาเรียกตัวอะไรอ่ะ
อ๋อเขาเรียกมาโลล่า
<laughs> มาโลล่ามาโลล่าตาย่ายเลยมาโลล่า ตัวอะไรอะครับ
อ๋ออันนี้ไอ้ทอง
ไอ้ทองแล้วครับใส่ไอ้ทองนวดรึงรัง
อ๋อหรือซี่
อันนี้รีซื่อ
หรือซี่ อันนี้พญาไม่ต่อ
พญาอะไรอ่ะ
พญาครุฑ
ฮะ อันนี้พระราม
พระดำ
นี่นางสีดา
นางสีดา
เดี๋ยว
เร่งเลย
พระนาเศร้าขอเศร้าเข้ามาจูบ ห้อมเหมือนตูบวันจันทร์เหมือนแหลกวันเขาเผาพี่
ช่วยเร็วนี่
ก็ว่าเก่งมา
อันนี้พระเอก
อันนี้นี่เดี๋ยวคือไม่เคยเล่นนั่งมาเลย
ไม่เคยเลยครับชิมได้ใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อะไรฮะ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ค่ายบันปลือ
แค่เป็นลูกครับผม
ต้องทอดไม่เลยเดี๋ยวมันไม่ได้ยินล็อกว่าค่ายเป็นลูก
ครับ
มาว่าค่ายเต่าใด
แค่แต่ไหน
ค่ายเต่าใด ลูกซ่องรอย อันนี้เป็นอะไรนะครับ
เป็นส้มหมูครับผม
นี่สมโอว่าทับทิมไหมแมนที่
ส้มหมู พันทับทิมสยาม
อ๋อพันทับทิมสยามแต่ชิมเลยนะครับ
ก่อนครับผม
อันนี้จากอำเภออะไร
อำเภอปากพนังครับ
นี่ทับทิมสยาม ข้องแต่จังหวัดนครต้องอยู่ปากพนังนะครับ ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนก็ต้องมากินที่นี่นะครับนี่มีเบอร์โทรไหม
มีครับผม
เบอร์โทรไหนเบอร์โทรไหน นี่เพื่อแบบเวลาคนอยากมานคร อัมพรสวัสดิ์สุขนะครับโอ้นี่เป็นรายด้วย โอ้ ผลผลิตดีไหมครับ
โอเคครับผม
มีปุ๋ยเลยไหม <laughs> ใครปุ๋ยแต่ว่า ขอบคุณมากๆนะครับ ฮะ ให้ดิงะไม่เอาอย่าเก่งใจเก่งใจ จริงอะจ่ายตังค์ว่าจ่ายตังค์
ไม่
อ่ะอย่าให้หลาวตา
ชื่อเหมือนกับผมจริง
เอาเลยครับ โอ้ยขอบพระคุณมากครับเกรงใจมากๆขอบคุณมากครับใจดีมากเป็น backdrop ของตัวละครแนะนำไหมแนะนำตัวละครไหมครับ คนแล้วอย่าลืมว่าคนในการแสดงนะครับมันไม่เห็นหน้านะครับไม่เห็นหน้าคนนะครับไม่เห็นหน้าคนเห็นแต่แค่หน้ากากของตัวละครนั้นๆเพราะฉะนั้นการที่จะแสดงอารมณ์ออกมาเนี่ยยากมากต้องแสดงทางท่าทางว่าตอนนี้กำลังโกรธตอนนี้กำลังยิ้มตอนนี้กำลังหัวเราะตอนนี้กำลังเบิกบานตอนนี้กำลังร้องไห้มันยากมากๆซึ่งเรานี่ จริงๆตอนนี้ง่ายอยากฝึกทันง่ายอยากฝึกนะอยากฝึกมากๆปีนี้ถ้าสมมติปีพวกปีเป็นอะไรตัวได้ดีดอกตัวได้ตีเด่นเด่นเด่น
ต้องอยู่ล่อ
อยู่แล้วนี่แหละเลยนะตาเลยนะตา
อยู่ล่อ ซึ่งต้องมียอด
ต้องมียศมียศ
มีเครื่องส่ง
มีเครื่องส่ง
ต้องอยู่ข้าว
อยู่ข้าว
ต้นต้องเป็นทหารเร็ว
ทหารเล โอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบนเวทีนะครับแต่ตอนนี้ที่เห็นคือไม่เห็นแบบการแบบคนมาขนาดนี้นะนี่จริงๆที่ง่ายอยากจะฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราในภาคใต้นะครับอยากให้ท่านมาดูงานนะนั่งลุงโนราเราควรจะเป็นพันนี ใช่ไหม
จะพัฒนากันได้
ควรที่จะจัดนิทรรศการแบบนี้ เชื่อได้ อยากให้นั่งลุงโนราเราเป็นพันนี
มันสามารถพวกมันสามารถตีตัวได้มากกว่านี้เลย
โอ้ยทำได้เยอะแยะเลยแล้วครับผมหญิงมองว่าหญิงนั่งลุงโนราเราเอามาทำปันเนี้ย มันจะหญิงส่งเสริมวัฒนธรรมบ้านเราขนาดไหนล่ะครับ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นอยากฝากไปถึง
อยากฝากไปถึง
เนี่ยเมืองคนเราควรที่นั่งลุงควรจะพันนี้คนเยอะพันนี้นี่บรรยากาศพันนี้ควรที่จะแบบคึกคักพันนี้ไม่ใช่ว่านั่งลุงเล่นเนี่ยข้อโทษจริงๆนะที่เราเว้นกันจริงๆนะไม่ใช่ไม่ได้บอกนั่งเล่นดีไม่ดีนะแต่ที่เราเว้นจริงๆคือการร่วมมือคือบางทีกันหนังกันอยู่ไม่ใช่ถึง10 คนบางทีก็20 คนบางทีก็50 คนมันเป็นการแบบดอยขาวัฒนธรรมเรามากนะครับ
ผมว่าถ้าบันนี้มันเป็นการต่อลมหายใจ
ผมว่าเป็นการต่อยอดได้เยอะแยะมากมายนะครับอยากให้ นั่งลุงเราพ้นจังหวัดประจวบไปให้ได้ในวันนี้นะ ครับตอนนี้ก็ถือว่าบรรยากาศ เติ้ลมานี่มาน้องมานี่มา บรรยากาศของการแสดงก็ถือว่าวันนี้แบบคนแน่นมาก
คึกคักมากครับ
คนในเรื่องที่มันพนีที่นี้ที่ง่า ปรากฏการณ์คอนเสิร์ตเยอะๆแต่ไม่อยากจะเชื่อว่าเฮ้ยวันนี้การแสดงของไทยเราจะมีผู้ชมและก็ให้คุณค่าถึงขนาดนี้เห็นถึงคุณค่าขนาดนี้
คนจังหวัดนครเลยมา
โอ้ยนี่ โอ้ย ภูมิใจมากๆครับภูมิใจมากๆกับการแสดงและศิลปวัฒนธรรมบ้านเรานะครับผม
ใช่ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศไปฝากแล้วกันนะครับอยากให้ทุกคนเห็นภาพนี้และก็รวมภูมิใจไปกับเราทุกๆคน
ถูกต้องครับ
นะครับผม ถึงนี้ผีขึ้นร้องเพลงผ่านได้นี่
ว่าใจกดเลิศ
เดี๋ยวผีร้องแกเลยอ่ะ ไม่ใช่เอา เดี๋ยวพาเอาบรรยากาศฝากทุกๆคนแล้วก็ข้อปิดคลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่องมากัดไว้ด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าๆสวัสดีครับ
ครับแผ่น
ปรับแสงเลยไหมพี่ มันจะมืดไหม พี่เดินท้ายเลยเดี๋ยวสิง่าเล่เอารถเอาข้องไว้